มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้
ท้าให้อ่าน
พี่กบคะเราเข้าสู่วันพฤหัสกันแล้วตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ขุมทรัพย์นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ครับรู้สึกว่าเด็ดเลยครับ
ใช้ได้นะคะพอสมควรนะคะ มีขุมทรัพย์หนังสืออยู่ 10,000 นะคะ แล้วหนังสืออีก
49 เล่มนะครับ
49 เล่มนะคะและเจ้าของขุมทรัพย์นี้และผู้ที่สะสมหนังสือมาได้ขนาดนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องๆจากโรงเรียนสาธิตพัฒนากรุงเท
สาธิตพัฒนา
พ วันนี้นะคะเข้าสู่วันพฤหัสมีจดหมายน้อยมาอ่านให้ฟังกันนะคะอยู่กับพี่กบแล้วใช่ไหม
นี่ฮะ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 
มาจากกรุงเทพนี่เองนะคะ น้องธเนศอนุสันตินะคะ หนังสือที่ชอบนะคะ
เล่มโปรดของเขานะครับล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในคิวบารู้จักคิวบาไหมลูกๆคิวบาอยู่ไหน
โอ้เขียนการ์ตูนมาด้วย
อยู่บราซิลเหรออ๋อบราซิลไม่ใช่
คิวบาอยู่บราซิล
บราซิลอ่ะเนี่ยเขาชอบเพราะว่ามีประวัติของคิวบาสถานที่ท่องเที่ยวอะไรน่ารู้มากมายเลยนะครับ
อ่ะ นะคะ ดังนั้นน้องธเนศนะคะก็จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ1ใน 10 ผู้โชคดีที่จะได้รับหนังสือโจทย์ประจำสัปดาห์นี้ไปนะคะเป็นหนังสือการ์ตูนนั่นเองอ้าววันนี้นะคะเราจะได้รู้กันแล้วว่าน้องๆจะสามารถสะสมคุ้มทรัพย์หนังสือเพิ่มไปได้อีกเท่าไหร่นะคะขอเอาใจช่วยให้ได้สะสมกันเยอะๆเลยตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ ครับ มา ข้อแรกพวกเราข้อแรก
เตรียมตัวแล้วลูกเตรียมตัวแล้วลูก
ไปคัดคนกันเลย
ท้าให้อ่านขอพาน้องๆเข้าสู่โลกแห่งเทพนิยายผจญภัยในดินแดนแห่งจินตนาการที่น่าหลงไหลไปกับหนังสือทั้ง3เล่มนี้ ซึ่งนิทานแต่ละเรื่องจะสอดแทรกข้อคิดต่างๆไว้มากมายเช่นความอิจฉาริษยาของพ่อมดในเรื่องอาลาดิน ที่ทำให้เขาได้รับผลจากการกระทำที่ไม่ดีของตัวเอง หรือเรื่องของสโนไวท์ที่สอนให้เรารู้ว่าคนที่ทำความดีย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน เรามาสนุกกับหนังสือทั้ง3เล่มนี้พร้อมกับน้องๆโรงเรียนสาธิตพัฒนาครับ กำลังใจของน้องๆสาธิตพัฒนาก็อยู่เชียร์เป็นประจำทุกวันครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามแรกนี้เราเอามาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะมีข้อความมาให้นะคะให้น้องๆอ่านข้อความต่อไปนี้ก่อนค่ะ
ตะเกียงเก่าเก่าพลิกโชคชะตาจากเด็กชายธรรมดาสู่สุลต่านผู้ครองเมือง
เรื่องสังทองใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ในข้อมูลสั้นๆนี้นะคะจะมีคำถามซุกซ่อนอยู่ตรงไหนถึงเวลาท้ายคิดค่ะ
ว่าไงน้องปลายค่ะ
สุลต่านแปลว่าอะไร
ถามพี่พี่ไม่ทราบเลยค่ะ
ใช่หมายถึงคำถาม
อ๋อจะถามว่าสุลต่านนะคือใคร
หนูว่าเขาน่าจะถามว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอลาดิน
อลาดินอย่างเดียวเลยกับอะไรนะ
กับตะเกียงวิเศษ
โอ้บ้านเขาไฟฟ้าไม่เข้าเหรอจุดตะเกียงอ่ะ ฮะ
ป่าเขาเข้าไปในถ้ำเพราะว่าเขาถูกพ่อมดหลอกแล้วเขาก็ได้ตะเกียงมา
อ๋อได้ตะเกียงมา
พอลงไปที่โพรงถ้ำอะค่ะ เขามีตะเกียงเก่าๆอยู่อะค่ะแต่
โอ้ยอลาดินเก็บของเก่าขาย
ไม่ใช่ เป็นตะเกียงวิเศษ
วิเศษยังไงครับ
ก็เวลาเราถูมันจะมียักษ์จินนี่ออกมาค่ะ
เฮ้ยปกติถูแล้วมีกลิ่นนะคะเนี่ยผิวหนังเราจะถูแล้วมีกลิ่นหึงเลย
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงตะเกียงวิเศษ
ถูแล้วไม่เหม็น
ไม่ค่ะ
อะไรออกมานะ
ยักษ์ในตะเกียงวิเศษ
พระเจ้าเขาไปอยู่ยังไงอะ
เนื่องจากว่าเขาเป็นยักษ์วิเศษเขาเลยเข้าไปอยู่ในนั้นได้
ถ้าเป็นสมัยใหม่ยักษ์ก็เข้าหลอดยาสีฟันได้ดิวิเศษอะ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นนิทาน
นิทานพลิกโชคชะตาคืออะไรครับ
ก็พลิกโชคชะตาเป็นจ่าอลาดินเป็นคนรวยฮะให้อลาดินเป็นคนรวยแทนคนจนนะฮะ
แสดงว่าอลาดินแรกๆก็จนเลย
แรกๆก็จนแบบไม่มีตังค์ไม่มีเงินเลยอะฮะ
แล้วเขารวยขึ้นมาได้ไงครับ
ก็ไปเจอทรัพย์สมบัติพลิกโชคขึ้นมาไง
อ๋อเขาเจอสมบัติ
ใช่แล้ว
ทำไมเขาไม่ทำมาหากินเองอ่ะขยันขันแข็งอ่ะคือในเมืองไทยก็มีตัวอย่างให้เห็นอ่ะเศรษฐีรวยๆอ่ะเสื้อผืนหมอนใบอ่ะ
อะไรนะคะ เขารวยได้เพราะเขาไปเจอทรัพย์สมบัติในรูถ้ำ
อย่างนี้เราก็ต้องเข้ารูถ้ำไปหาทรัพย์สมบัติถึงจะรวยเงี้ยฮะ
ไม่ใช่แล้วก็ต้องทำงานแต่มันเป็นแค่นิทานครับ
อ๋อนิทานก็ส่วนนิทานปัจจุบันเนี่ยเป็นไปไม่ได้แบบอลาดินอ๋อ คำถามจะเกี่ยวกับอลาดินอย่างไรน้องๆฟังจากพี่สายกันเลย
ง่ายมากๆค่ะนี้น้องๆตอบได้แน่ๆเลยนะคะคำถามคือคำว่าสุลต่านนะคะหมายถึงอะไรระหว่างกอไก่กษัตริย์หรือว่าขอไข่ขุนนางค่ะ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าสุลต่านนี้คือกษัตริย์หรือขุนนาง
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อะไรกันครับ
น้องๆเลือกตอบกอไก่สุลต่านคือกษัตริย์ทั้ง30คนเลยครับ
เลือกแล้วเรียบร้อย
ทำไมตอบข้อนี้กษัตริย์
ในหนังสือเขามีเขียนว่าสุลต่านแปลว่ากษัตริย์
เขียนบอกเลย
ไม่เขาเขียนเลยเหรอว่าสุลต่านเท่ากับกษัตริย์อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเขาเขียนตัวบางๆ
บางๆจริงเปล่า
ตัวบางๆเลยไม่ได้เน้นหนาอะไร
เขาเขียนเส้นเล็ก
ทำเป็นแนบเนียน
เส้นเล็ก
ๆเป็นดอกจัน
ไม่ แต่เราเห็น
แต่หนูเห็น
นี่
แล้วคนอื่นล่ะครับรู้จักเลยเหรอ
หนูไม่รู้จักขุนนางหนูก็เลยตอบข้อนี้
อ๋อตัดข้อที่ไม่ใช่ทิ้งไป
ง่ายๆเลย ขุนนางคืออะไรใครทราบบ้าง
ขุนนางคืออะไร
ขุนนางก็คือขุนนางค่ะ
ขอบคุณมาก
บอกว่าหนูรู้ด้วยนะเจ๋งมาก
มันบอกว่าจึงพลิกเปลี่ยนจึงกลับกลายเป็นสุลต่านผู้ครองเมืองก็ต้องเป็นกษัตริย์อยู่แล้ว
เฮ้ยมีบางที่ขุนนางครองเมือง
ไม่มี
ประวัติศาสตร์มีเลยกษัตริย์เลยต่างๆไม่ได้ครองเลยเพราะอ่อนแอขุนนางครองเลย
ไม่เชื่อ
ยังเด็กอยู่อะไรอย่างนี้มีขุนนางคล้องโอ้ยเยอะแยะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออีก
หนูคิดว่ากษัตริย์เพราะว่าในหนังสือเขาบอกแล้วในหน้าแรกเขาเขียน
หน้าแรกเลยเหรอมาโผล่มาโพ่งๆเลยอ่ะ
ข้างล่างมันจะมีเขียนว่าสุลต่านแปลว่ากษัตริย์อะไรอย่างนั้นนะคะ
เอาละโอเคฟังเฉลยกันดีกว่านะคะว่าคำตอบนะคะที่น้องๆเลือกนะจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและทำให้ผ่านไปเล่นในข้อที่2กันหมดเลยหรือเปล่านะคะคำตอบคือ
ถ้ากอไก่ถูกครับทั้ง 30 คนจะผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียน
กอไก่กษัตริย์ค่ะ
สุลต่านหมายถึงประมุขของประเทศหรือเจ้าผู้ครองนครบางรัฐที่นับถือศาสนาอิสลามดังนั้นคำว่าสุลต่านจึงเป็นคำเรียกกษัตริย์ของรัฐอิสลามครับ
เอาละน้องๆผ่านเข้าไปเล่นในข้อที่2 หมดเลย
ครับ ครับ
30 คนเลยคราวนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันแล้วนะคะว่าน้องๆจะสามารถนะคะเพิ่มมูลค่าของขุมทรัพย์หนังสือไปได้เท่าไหร่เพื่อนๆที่สิงห์บุรีจะได้เพิ่มไปอีกกี่เล่ม
ครับ
ขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามในข้อที่2นี้แล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อนี้ ไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่2คำถามอ่านสดของเรานะคะมีเนื้อเพลงมาให้ได้อ่านกันจะเป็นเพลงอะไรของใครไปอ่านเลยค่ะ
ใครว่าไม่กล้าเข้าไป เนี่ยแล้วสอนเพชรสอนสุพรรณมา cover ใหม่
cover แปลว่า
cover แปลว่าปก
ร้องได้เต้นได้กันแทบทุกคนเลยนะคะตอนนี้ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
เพลงอะไรฮะเนี่ย
เพลงกลัวที่ไหนแต่ว่าเขาน่าจะถามว่าใครเป็นคนร้อง
รู้แล้วสอนเพชรสอนสุพรรณสดใสลุงโพธิ์ทอง
ไม่ใช่ พี่บี้เดอะสตาร์
พี่บี้ร้องทีหลังเลย
พี่บี้แต่ว่าพี่บี้เป็นคนแต่ง
คนแรกเนี่ยวงโรเยนสไปซ์ร้อง
ไม่ใช่เพลงนี้ เขาน่าจะถามว่าเพลงนี้ติดอ่างไหม
ติดไหม
ติด
กะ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 กลัวที่ไหนกะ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 เกรงใจหรอกนะมันติดนิดเดียวเองอ่ะทำไมไม่ติดทั้งเพลงอ่ะ
ก็มันซ้ำทั้งเพลงเลย
เหรอไหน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 ว่า เนี่ยเหรอ
เขาอาจจะถามว่าเพลงมันชื่ออะไร
กลัวที่ไหนใช่ไหม
ชื่อพี่เบิร์ด เขาน่าจะถามว่าพี่บี้เกรงใจหรือเปล่า
เออเกรงใจอะไรอะคะ
เกรงใจเรา
เกรงใจเรา เราทำอะไรเธอก็ถึงเกรงใจเราครับ
ก็เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับเขา
ว้าย เรานี่หมายถึงเธอหรือหมายถึงเรา
ทุกคนในห้องนี้
อ๋อเป็นหมายถึงแฟนเพลงอ๋อ ถอยมาดูเชิงก่อนคืออะไรครับ
ก็เหมือน ดูดวง
ดูเชิงคือดูดวง ดูดวงประจำวันประจำปี
ประจำปี
ประจำปีเลยโอ้โห ถ้าทางน้องๆจะชอบพี่บี้เดอะสตาร์ คำถามจะเกี่ยวพี่บี้เดอะสตาร์หรือเปล่าฟังจากพี่ทรายฟังจากพี่ทราย
เป็นแฟนคลับขนาดนี้ไม่รู้จะรู้หรือเปล่านะคะว่า พี่บี้เนี่ยนะคะในเนื้อเพลงเนี่ยพี่บี้เนี่ยเขาเดินเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วหรือยังระหว่างข้อกอไก่นะคะเข้าไปคุยแล้วเรียบร้อยหรือว่าข้อขอไข่ยังไม่ได้คุยค่ะ
แม่ไม่น่าเชื่อครับข้อนี้น้องๆคิดกันหนักเลยครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
คุยหรือยังครับคุยหรือยังไม่คุย
น้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่ครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ
อันนี้คุยแล้วเหรอพี่บี้อ่ะ
เพราะว่าตอนแรกมันไม่ได้เริ่มที่กากากากลัวที่ไหน
อ้าวตอนแรกเริ่มอะไรอ่ะ
ตอนแรกพี่ๆเขาเพิ่งเดินเข้ามาแล้ว ก็มีผู้หญิงสองคนพูดว่ากลัวดีกลัวดีเพราะว่า
มีผู้หญิงสองคนพูดกลัวดีกลัวดี
เป็นคนเสิร์ฟแต่ว่า กากากากลัวที่ไหนอันนี้มันมีหลายตอนหนูก็เลยเรียกว่าคุยแล้วเพราะตอนแรกมันต้องมีอันอื่นเริ่มด้วย
หนูดูมาจาก MV อ๋อ MV มาตอบจบ
อันนี้เขาบอกว่าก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 ลัวที่ไหนอ่ะ
กลัวฮะ
เขาหนูคิดว่าน่าจะไปถามแล้วเพราะว่าเหมือนกับดูเหมือนกับกำลังพูดกับเขาอยู่
อ๋อเข้าไปเลยเดินไปหาเลยกกกกลัวที่ไหนอย่างนี้เลยเข้าไปพูดต่อหน้าเลย
เพราะว่าเนื้อเพลงเขาบอกว่า ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปแสดงว่าเขาก็กล้าแสดงว่าเขาก็เข้าไปแล้ว
เข้าไปหาแล้วอันไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปล่ะอย่างนี้เข้าไปคุยแล้วอ๋อ
ฝั่งนี้
ยังไม่ได้คุยเหรอ
เขาเพราะว่า ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปคือ เขากล้าเข้าไปแต่ จะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหวคือจะให้ทำตอนนี้ให้เข้าไปคุยตอนนี้ก็ยังไหวแต่อยากถอยมาดูเชิงก่อนคืออยากถอยมาดูก่อนให้สนุกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ก็ถอยมาดูดวงมีคนบอกดูดวงอ่ะข้างบนอ่ะ
ฮะ จริงเหรอออกมาดูก่อนว่าตอนนี้ดวงดีไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ น้องอิงบอกว่าดูเชิงคือ
ดูดวง
นี่ไงเฮ้ยจะเข้าไปก็ไหวเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอมาตรวจก่อนราศีอะไรตรงกับอะไร
ว่ายังไงล่ะตอนนี้ลายเส้นลายมือคุยได้
คุยได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม ใช่เลยนี่ใช่เลยดูดวงก่อนเลย
เดินเข้าไปคุยหรือขอแต่งงานอ่ะ
<laughs> นี่แค่คุยนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอเอาละเอาละ
โอเค
เราว่าเรียบร้อยแล้วล่ะคราวนี้นะคะต้องมาลุ้นกันนะคะว่าให้ข้อขอไข่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะถึงจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปอีก 5,000 บาทบวกกับหนังสือไปอีกนะคะ17 เล่มด้วยกันนะคะมาดูกันว่าตกลงเนี่ยพี่บี้ คุยแล้วหรือว่ายังไม่ได้คุยกันแน่คำตอบคือ
ถ้าขอไข่ถูกครับสาธิตพัฒนารับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก 5,000 บาท
ข้อขอไข่ค่ะยังไม่ได้คุยถูกต้องรับเพิ่มมาอีก 5,000 กับ 17 เล่มเป็น 15,000 กับอีก 66 เล่ม
จากเนื้อเพลงนะครับโดยเฉพาะท่อนที่บอกว่าแต่อยากถอยมาดูเชิงก่อนตรงนี้นะครับมันจะเป็นข้อสังเกตที่ทำให้เราตอบคำถามข้อนี้ได้ถอยมาดูเชิงก่อนก็คือถอยมาดูท่าทีของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วคำถามที่ถามว่าพี่บี้ได้เดินเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วหรือยังคำตอบตรงกับข้อขอไข่ก็คือยังไม่ได้เข้าไปคุยครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสืออาลาดินกับตะเกียงวิเศษมอบให้ 10 รางวัลครับ
ยังมีอีกหนึ่งวันนะคะเราจะได้รู้กันแล้วนะคะว่าน้องๆนะคะจากสาธิตพัฒนากรุงเทพนะคะจะสามารถสะสมขุมทรัพย์ซื้อไปได้เท่าไหร่และจะเล่นเพื่อให้นะคะเพื่อนๆที่สิงห์บุรีไปได้อีกกี่เล่มพรุ่งนี้อย่าพลาดติดตามชมช่วยลุ้นช่วยเชียร์น้องๆกันด้วยในรายการท้าให้อ่านวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ได้อ่าน ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อพบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน